สวัสดีค่ะ วันนี้ออยจะมาทาเซรั่มอะมิโนนะคะ เออ เซรั่ม k&N นั่นเองนะจ๊ะเนาะ มาอาบน้ำเสร็จล้างหน้าด้วยสบู่อะมิโน Diamond Soap ตัวนี้เลยนะคะเนาะ ใช้คู่กันคือดีงามมาก ผิวหน้าเนียนมากเลยนะจ๊ะ เนาะ มาค่ะ บีบ แล้วก็หยดเลยจ้า แล้วก็นี่เลยจ้า นะคะ คือหยดเดียวอ่ะ ใช้ได้ทั้งหน้าเลยจ้ะ นะคะ ก็ถูไปเลยจ้ะ ถูถูถู อืม คือเย็น แล้วก็รู้สึกว่าชุ่มชื้นผิวหน้ามากนะคะ เนาะ ก็ตบนิดนึงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เนาะ ข้างละสิบครั้ง นะคะ นี่คือความสวยความงามที่ออยใช้เป็นประจำทุกวันเลยนะจ๊ะเนาะ ก็ตบหน้าผาก เห็นไหมคะว่าดีงามมาก ชอบมาก โอเค ก็ทำแบบนี้ อันนี้สูตรพี่ไม้นะคะเนาะ ก็ดิฉันก็อยากจะมีคิ้วที่งอนบ้างนะคะเนาะ อืม ลองทำตามดูนะคะ ใช้เซรั่มเสร็จก็ทำแบบนี้นะคะ ก็ยกคิ้วขึ้นเนาะ นี่แหละค่ะ เคล็ดลับความสวยความงามเห็นไหมคะ คิ้วดิฉันเริ่มจะงอนแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็ฝากด้วยละกันนะจ๊ะ เซรั่ม k&N จ้า แล้วก็สบู่อะมิโน Diamond Soap ใช้คู่กันดีงามเวอร์นะคะเนาะ แค่นี้แหละจ้ะ บ๊ายบายค่ะ แม่ค้าไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สนใจทักมา inbox ได้เลยนะจ๊ะ แม่ค้าไปละ บ๊ายบาย สองตัวนี้ แม่ค้าใช้เองดีเวอร์นะคะ แล้วก็คุณอยากผิวหน้าดี อยากผิวหน้าสวย แนะนำให้ใช้สองอันนี้คู่กันดีมาก ดีมากๆเลย very good นะคะ ก็ไปละ บ๊ายบายค่ะ บันนุยทุกคนค่ะ Good night ค่ะ